มึงโอนมา
โอเค
แม่มึงอ่ะมึงคิดว่ามึงจะหนีกูพ้นเหรอฮะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
มึงเปลี่ยนซิมแล้วมึงคิดจะหนีกูพ้นเหรอฮะ
ดูชื่อก่อนไหมเดี๋ยวหน้าแตกนี่โทรหาใครโทรหาใคร
เอา เฮียอะไรโทรหามึงเลย
มึงที่มึงจะคุยด้วยคือใครรู้จักไหมกงกิ่งท่าอีดอ่ะมึงใช้คนโทรคน
มึงรีบโอนมาหรือมึงรีบโอนมา มึงกูแล้ว
มึงโทรผิดเบอร์หรือเปล่าดูเบอร์ก่อน
มาเดี๋ยวโอ้ยแม่มึงอ่ะ เอา รีบโอนมา เร็ว แม่มึงไอ้มึงกู้แล้วมึงจะหนีเหรอฮะ
เริ่ม
กูจะไปเอาตำรวจไปลากคอมาเข้าตารางควายนี่เล่นกับเล่นเหรออะไรไม่เล่นมาเล่นกับเล่นก็นั่นเด็กแม่มึงสอนมาเหรอฮะ ฮะตอนนี้ เดี๋ยวพวกนี้ก่อนกูจะให้ทนายความทางบริษัทกูเนี่ย กูจะบันทึกไปส่งให้ทนายความให้ทนายความโทรไปหามึงเอง กูจะลากเอาตำรวจไปลากคอมาเข้าตารางอีสัตว์นี่มึงคิดว่ามึงจะหนีพ้นเหรอ คิดว่ามึงกู้แล้วมึงเปลี่ยนซิมใหม่แล้วว่ามึงจะหนีพ้นเหรอฮะ
คุยกับใครวะ
ฮะมึงจะหนีพ้นเหรอมึงเรียกโอนมาภายในวันนี้นะมึงถ้ามึงไม่อยากเลย
ไปขี้ไหม
ไว้เวลามึง30 นาที
อุ๊ยอยากฟังอ่ะอ่ะวางไปแล้วพ่ออ่ะ
มึงไม่แล้วมึง